4 วัน 3 คืนพะเยา น่าน อุตรดิตถ์
ไปตามรอยกันได้เลย
คืนนี้นะคะเรามาถึงก็เย็นแล้วนะคะ เกือบดึกก็มานอนที่ Morning Camp วิวสวยมา
วิวสุดยอด
ก นี่ก็คือเช้าออกมาจากเต็นท์นะคะ บรรยากาศเป็นแบบนี้เลยค่ะ
วิวหลักล้านนะครับพาโนรามาสุดๆเลย
ใช่ นี่คือตอนเช้านะ คือวิวดีมาก หมอกสวยมาก อันนี้ก็มาต่อนะคะ เป็นทริปนี้บอกเลยว่าอันนี้เป็น the best เพราะว่าเราตั้งใจจะมา
ใช่
คือ
Magic Mountain นะครับจริงๆเป็นรีสอร์ทแต่ว่าเราไปแต่คาเฟ่ปอเพราะว่ามี
รีสอร์ทจองไม่ได้ มันต้องจองข้ามปีนะคะนะ
ใช
บรรยากาศก็คือดีเหมือนกันถึงแม้ว่าจะคนเยอะแต่มีมุมถ่ายรูปเยอะมาก <laughs> อ่ะไปต่อนะคะ
่ เปิดตั้งแต่6 โมงเนาะ
ก่อนขึ้นดอยสะกาดเรามาแวะ ร้านไส้อั่ว
ยายแก้วนะครับก็มะแขว่นเด็ดๆสุดๆเลยนะครับเมนู
ที่สำคัญผักเขาปลูกเองด้วยนะคะ นี่อันนี้อะไรไส้อั่วอร่อยมากเอ้ยนี่อันนี้อร่อยมาก
ใช่ นี่มะแขว่น
ใครมาต้องกินให้ได้นะคะ เป็นไก่ผัดมะแขว่นหรือเปล่า ไม่แน่ใจแต่รู้ว่า
เออ
หอมแล้วก็อร่อยมากค่ะ
ที่สำคัญนะคะ คุณยายกับคุณแม่เจ้าของร้านที่นี่น่ารักมาก
มาเที่ยวจังหวัดน่านนะคะแวะที่นี่ได้เลยนะคะ ไม่ควรพลาดไปต่อ
ขึ้นดอย
ขึ้นดอยสกาด
สกาดแล้วเราก็ไปพักกันที่บ้านป่าเมืองเถื่อนนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ
นี่ก็เป็นเมี่ยงท้องถิ่นนะคะ เป็น welcome drink นะคะ
แซ่บมาก
ก็ค่อนข้างธรรมชาติอบอุ่นมากมีทั้งหมด5ห้องนะครับผมบรรยากาศดีมากๆเลย
ใช่ใครที่อยากดูคลิปรีวิวแบบเต็มๆนะคะ เข้าไปดูได้เลยที่ช่องเที่ยวกระเต
กระเตง
ง เพราะเราทำคลิปแยกเอาไว้นะคะ เป็นแบบว่ารีวิวแบบละเอียดละเอียดนะคะ ตามไปดูได้เลยค่ะ
นี่นะครับบรรยากาศดอยสกาดนะครับเย็นกันไม่ได้เย็นมากมายแต่กำลังดีนะครับ
ไม่ถ้าไปหน้าหนาวก็คือเย็นมาก ตอนเย็นเรามีหมูกระเทะด้วยนะคะ
หมูกระทะนะครับและนี่มื้อเช้านะครับผมอร่อยอร่อยทุกมื้อเลย
<laughs> มื้อเช้า ค่ะนี่ก็ตอนเช้าก็วิวดีนะคะ อากาศดี เพราะว่าตอนเช้ามันก็เย็นอยู่แล้วเนาะนี่วิวตรงนี้ก็สวยนะคะเอาไปต่อค่ะวันนี้ก่อนที่จะไปไหนต่อเราก็แวะซื้อของฝากนะคะที่
ร้านไส้อั่วหมูละไมพร
ร้านนี้เด็ดมากเนาะมันได้ของสดมากๆเลย
ใช่เพราะเขาขายดีแล้วก็มาต่อนะคะ ที่จังหวัดแพร่นะคะ ข้าวซอยร้านเจเล็กนะคะนะ
หมูเตะก็อร่อยนะครับ
ใช่ร้านในตำนานไปต่อเลยค่ะ ที่การกางเต็นท์หาดทรายงาม อุตรดิตถ์คืนสุดท้ายแล้วเนาะ
เอออันนี้เป็นขากลับนะครับแวะตามปักหมุดเราไปได้เลยนะครับผม
ใครที่อยากมาเที่ยวนะคะ4 วัน 3 คืนนะคะ แบบ
แบบสายธรรมชาตินะครับเก็บแลนด์มาร์คครบเกือบทุกจุดนะครับผม
ตามไปตำได้เลยจ้า นี่สุดท้ายนะคะ ก่อนกลับกรุงเทพนะคะ เราก็แวะกินกาแฟนะคะ กินกาแฟคาเฟ่ที่ร้าน
บ้านเทียนหอมมีของฝากด้วยนะคะ อร่อยด้วยค่ะ
จบแล้วค่ะ